สวัสดีค่ะก็ มาถึงบ้านแล้วค่ะหลังจากที่กลับบ้านกลับบ้าน ตอนวันจันทร์ทำ ทำธุระที่ ที่อำเภอเนาะที่สุรินทร์ ก็ไป ไปถึงเช้าวันจันทร์ก็ทำธุระ อะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปดูบ้านแล้วก็ กินข้าวอะไรร่วมกันกับญาติญาติพี่น้อง ทีนี้ก็กลับมาถึงบ้าน มาถึงเช้าวันอังคารก็โอเคเฟรดเราก็เป็นห่วงเนาะปล่อยให้เฟรดอยู่คนเดียวอะทั้งที่เราไม่เคยห่างกันเลยนะ เราไม่เคยห่างนี่ก็เพิ่งห่าง ถ้าห่างกันก็คือเหมือนแกไปนอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ปล่อยให้แกแกก็อยู่ได้ แต่ว่า ยังห่วงมาถึงก็มีงอนมีงอน ก็โอเคบ่นนิดหน่อย แต่ว่าก็โอเคอยู่ได้ก็ไม่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ว่าจะพากันไปซื้อของ ไปซื้อกับข้าวที่จริงเราจะต้องซื้อกับข้าวทุกวันอังคารเนาะ ทีนี้ก็เลยมานอนโอ้ง่วงมากมันเพลียเพราะว่า ไม่ได้ขับรถไปในทำนองว่าเราอยากจะนั่งชิลๆนั่งรถทัวร์แต่มันนั่งมันก็นอนไม่หลับเนาะ นั่งแบบ มันก็เลยเพลียติดต่อกัน ก็เลยนอนนอนทั้งวันเลยเมื่อวานวันนี้เช้าวันพุธก็เลยว่าจะพากันไปซื้อกับข้าวไปอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเออ แกก็บ่นว่า วันนี้ไม่ไปนวดหรอกโอ้วันนี้จะนวดเมื่อวานไม่นวดแกก็เหมือนนอนไม่หลับเหมือนกันนะเหมือนว่าแกเป็นห่วงแกนอนไม่หลับ แกก็นอนนอนเหมือนกันเมื่อวานแกก็นอนทั้งวันเหมือนกัน นอนไม่หลับกันน่ะแกก็นอนไม่หลับต่างคนต่างเป็นห่วงกันเนาะนี่แหละเราอยู่ด้วยกันมาประมาณเกือบยี่สิบปีเนาะอย่างว่าแหละ มันก็เลยเป็นห่วงกันไม่เคยแยกกัน ไปดูบ้านก็โอเคนะเพราะว่าเหมือนกับเราทิ้งแต่ว่าเป็น มีหญ้ารกอยู่เดี๋ยวจะโอนเงินให้พี่เขาไปให้คนมาตัดหญ้าแต่ช่วงหน้าฝนหญ้ามันขึ้นเร็วจริงๆค่ะ ก็ไปดูบ้านแล้วก็โอเคก็คนไม่ได้อยู่เนาะไม่มีใครอยู่ ถ้าเราทำความสะอาดแค่วันเดียวก็อยู่ได้ไม่ยากหรอก นี่คืออีกแบบหนึ่งเราก็ ก็อยู่ได้เราทำความสะอาดแป๊บเดียวเพราะว่าบ้านเราไม่ใช่บ้านใหญ่โต เราก็ไปดูบ้านมาแล้วก็โอเคอยู่ได้ นี่อีกแบบหนึ่งค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะนี่มา มา พูดให้ฟังเราไปอำเภอเราเราก็ไปเจอญาติพี่น้องก็ดีใจค่ะเราก็ถ่ายรูปด้วยกันค่ะไปกินข้าวด้วยกันก็โอเคค่ะอยู่ที่อำเภอศรีณรงค์นะ อย่าลืมไปอุดหนุนพี่ชายด้วยนะพี่สาวที่ขายเปิดร้านอิ่มเอมที่หน้าอำเภอเลยที่ถ่ายโพสต์เมื่อวานก่อนเนาะถ้าใครเข้าไปอุดหนุนก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณล่วงหน้านะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครีเอเตอร์ด้วยกันต้องส่งกำลังใจให้กันนะคะสู้ๆค่ะทุกคน